สวัสดีครับ พี่น้องไทย พี่น้อง สปป.ลาว พี่น้องชาวลาหู่เลยครับ พี่น้องชาวกะเหรี่ยงด้วยนะครับ นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2565 วันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็นจะมานำเสนอให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ วันนี้นะครับ สถานการณ์ในประเทศพม่าก็ยังดุเดือดนะครับ มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องในพื้นที่เมืองลัดชิน ในพื้นที่เขตภูมิภาคนะครับ เรามาดูข่าวประเด็นที่ 1 กันก่อนนะครับ การปะทะกันในพื้นที่เขตภูมิภาคเมืองกาเลนะครับ กองกำลัง PDF หลายกลุ่มได้โจมตีกองทัพพม่าผู้ก่อการร้าย ที่พยายามเสริมกองกำลังเข้ามายังพื้นที่เมืองกาเลอย่างต่อเนื่องครับ วันนี้นะครับ วันที่ 28 เมษายนนะครับ กองกำลัง PDF ที่มีอยู่หลายกลุ่มในพื้นที่เมืองกาเลเขตภูมิภาค ได้หลักซุ่มโจมตีขบวนรถของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายที่พยายามเสริมกองกำลังเข้ามายังพื้นที่เมืองกาเลเขตภูมิภาคครับ กองกำลัง PDF หลายกลุ่มได้วางระเบิดเอาไว้หลายที่นะครับ หลักซุ่มโจมตีอย่างหนัก ทำให้ขบวนรถของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายได้รับความเสียหายหนึ่งคันนะครับ ส่งผลให้ทหารพม่าได้เสียชีวิต 19 ราย ได้รับบาดเจ็บอีก 6 รายครับ ปฏิบัติการร่วมกันของกองกำลัง PDF นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองกำลัง PDF หรือว่า KKG และ RKDF หรือว่า CDF นะครับ ทั้งหมดก็จะมีอยู่สี่กลุ่มในเขตภูมิภาคเมืองกาเลครับ ปฏิบัติการของกองกำลัง PDF นะครับ ได้เริ่มขึ้นเมื่อเช้าของวันนี้นะครับ เวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ได้โจมตีขบวนรถของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้าย ที่พยายามเสริมกองกำลังเข้ามารุกรานในพื้นที่เมืองกาเลเขตภูมิภาคอย่างต่อเนื่องครับ ทหารพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับ หลังจากที่ถูกกองกำลัง PDF โจมตีอย่างหนักและวางระเบิดเอาไว้หลายที่นะครับ ทำให้ทหารพม่าต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ทันทีนะครับ ทางฝั่งของกองกำลัง PDF นะครับ ได้เข้ามาเคลียร์พื้นที่และไล่มาพบศพของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับ ได้เสียชีวิตหลายรายนะครับ จากการโจมตีอย่างหนักของกองกำลัง PDF วันนี้ครับ ทางฝั่งของกองกำลัง PDF นั้นปลอดภัยดีนะครับ ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ ที่ผ่านมานะครับ มีการปะทะกันเกิดขึ้นบ่อยครั้งในพื้นที่เมืองกาเลเขตภูมิภาคครับ ทางพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับ พยายามเสริมกองกำลังเข้ามารุกรานอย่างต่อเนื่อง กองกำลัง PDF ไม่ยอมนะครับ ทำให้มีการปะทะกันเกิดขึ้นบ่อยครั้งในพื้นที่เมืองกาเลเขตภูมิภาคครับ การปะทะกันยืดเยื้อยาวนานในพื้นที่เมืองกาเลเขตภูมิภาคนะครับ ส่งผลให้ทหารพม่าผู้ก่อการร้ายได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ทางฝั่งของกองกำลัง PDF ก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเช่นกันนะครับ แต่ก็สูญเสียน้อยกว่าทางฝั่งของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้าย เนื่องจากกองกำลัง PDF เป็นกองกำลังเจ้าถิ่นและเป็นฝั่งที่หลักซุ่มโจมตีกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายอย่างต่อเนื่องครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ในพื้นที่เขตภูมิภาค กองกำลัง PDF ได้โจมตีกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายอย่างต่อเนื่องครับ แล้วเรามาดูข่าวประเด็นที่ 2 กันต่อนะครับ วันนี้กองกำลัง PDF ในพื้นที่เมืองปาโกนะครับ ได้ดักซุ่มโจมตีรถสายตรวจของตำรวจพม่านะครับ ที่ลาดตระเวนในพื้นที่เมืองปาโกครับ วันนี้นะครับ วันที่ 28 เมษายนนะครับ กองกำลัง PDF ในพื้นที่เมืองบาโกนะครับ ได้ดักซุ่มโจมตีขบวนรถสายตรวจของตำรวจพม่า เมื่อเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีของวันนี้นะครับ ชุดลาดตระเวนรถสายตรวจของตำรวจพม่านะครับ ได้ถูกกองกำลัง PDF ในพื้นที่เมืองบาโกโจมตีอย่างหนักครับ ส่งผลให้ขบวนรถของรถสายตรวจตำรวจพม่านะครับ ได้รับความเสียหาย 1 คันนะครับ ตำรวจพม่าได้เสียชีวิต 6 รายนะครับ ได้รับบาดเจ็บอีก 3 รายครับ การวางระเบิดเอาไว้ของกองกำลัง PDF หลายที่นะครับ และการดักซุ่มโจมตีอย่างหนักของกองกำลัง PDF ส่งผลให้ขบวนรถสายตรวจของตำรวจพม่านะครับ ได้รับความเสียหายและถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับ หลังจากที่ถูกโจมตีอย่างหนัก ในพื้นที่เมืองบาโกนะครับ ก็จะมีกองกำลัง PDF อยู่หลายกลุ่มนะครับ มีการโจมตีทหารพม่าและตำรวจพม่าอย่างต่อเนื่องนะครับ ปฏิบัติการของกองกำลัง PDF ที่ได้รวมกลุ่มกันเอาไว้นะครับ มีการออกปฏิบัติการโจมตีอย่างต่อเนื่องครับ ทหารพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับ พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่ของกองกำลัง PDF อย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อที่จะเข้ามากวาดล้างกองกำลัง PDF ในพื้นที่ให้หมดไปนะครับ แต่ก็กองกำลัง PDF นั้นไม่ยอมนะครับ ทำให้มีการปะทะกันเกิดขึ้นแทบทุกวันครับ แล้วเรามาดูข่าวประเด็นที่ 3 กันต่อนะครับ มาดูในพื้นที่เมืองสเวโปกันบ้างนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 28 เมษายนนะครับ กองกำลัง PDF ได้ใช้โดรนนะครับ โจมตีทหารพม่าผู้ก่อการร้ายในฐานทัพแห่งหนึ่งในเมืองสเวโปครับ วันนี้นะครับ วันที่ 28 เมษายนนะครับ กองกำลัง PDF ได้ใช้โดรนนะครับ โจมตีฐานทัพของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับ ทำให้มีทหารพม่านั้นได้เสียชีวิต 5 รายนะครับ ได้รับบาดเจ็บอีก 2 รายครับ วันนี้นะครับ ปฏิบัติการของกองกำลัง PDF ในพื้นที่เมืองสเวโปนะครับ ใช้โดรนนะครับ ไปทิ้งระเบิดฐานทัพของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้าย ทำให้ทหารพม่านั้นได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตหลายรายนะครับ ที่ผ่านมานะครับ กองกำลัง PDF มีการเข้าโจมตีกองทัพพม่าอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบุกเข้าโจมตีและการใช้โดรนนะครับ เข้าไปทิ้งระเบิดในฐานทัพของกองทัพพม่าอย่างต่อเนื่องครับ ทำให้ทหารพม่านั้นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับ จากการโจมตีอย่างหนักของกองกำลัง PDF ในพื้นที่เมืองสเวโปครับ ทหารพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับ หลังจากที่ถูกกองกำลัง PDF นั้นใช้โดรนเข้ามาทิ้งระเบิดในฐานทัพนะครับ มีการเสริมกองกำลังอย่างหนัก รอบฐานทัพของกองทัพพม่านะครับ มีการตรวจค้นรถของพี่น้องชาวบ้านที่ผ่านไปมาอย่างหน้าฐานทัพในพื้นที่เมืองสเวโปครับ ทางฝั่งของกองกำลัง PDF นั้นก็อยู่ในฐานที่ตั้งนะครับ ห่างจากฐานทัพของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับ ไม่มีการปะทะกันแต่อย่างใดนะครับ กองกำลัง PDF วันนี้นะครับทำทุกรูปแบบนะครับเพื่อที่จะโค่นล้มกองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายให้หมดไปจากพื้นที่เมืองสเวโปครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับกองกำลัง PDF ได้ใช้โดรนนะครับเข้าทิ้งระเบิดฐานทัพของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้าย มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายรายครับ แล้วเรามาดูข่าวต่อไปนะครับ มาดูกองกำลัง PDF ในพื้นที่เมืองปะโคกกูกันบ้างนะครับ ในพื้นที่เมืองเมียงครับ วันนี้นะครับวันที่ 28 เมษายนนะครับในพื้นที่เมืองปะโคกกูและเมืองเมียงนะครับกองกำลัง PDF ได้วางระเบิดเอาไว้หลายจุดนะครับโจมตีขบวนรถของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายที่พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองเมียงอย่างต่อเนื่องครับ วันนี้นะครับกองกำลัง PDF ได้ทราบข่าวจากสายข่าวนะครับ ว่าจะมีขบวนรถของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายพยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เมืองปะโคกกูและในพื้นที่เมืองเมียง กองกำลัง PDF นะครับได้วางระเบิดเอาไว้หลายที่และ หลักซุ่มโจมตีอยู่ข้างทางนะครับทำให้ขบวนรถของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายได้รับความเสียหาย2คันนะครับ การวางระเบิดเอาไว้หลายจุดและหลักซุ่มโจมตีข้างทางนะครับส่งผลให้ทหารพม่าผู้ก่อการร้าย ได้เสียชีวิต 11 รายนะครับได้รับบาดเจ็บอีก 9 รายครับ ปฏิบัติการของกองกำลัง PDF วันนี้นะครับทหารพม่าถูกโจมตีอย่างหนักและถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับ ทหารพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับ หลังจากที่ถูกกองกำลัง PDF โจมตีอย่างหนักนะครับ ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับ ในเวลาต่อมานะครับ ทางกองทัพพม่านะครับได้ใช้ปืนใหญ่ปืนคอ 120 และปืนคอ 81 และ 82 นะครับยิงถล่มบ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้าน ทำให้พี่น้องชาวบ้านนะครับในพื้นที่เมืองเมงนะครับต้องอพยพ หนีออกจากหมู่บ้านไปอยู่อย่างพื้นที่ปลอดภัยนะครับ การยิงปืนใหญ่ถล่มของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับ ส่งผลให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายไป 3 หลังด้วยกันนะครับ ปฏิบัติการโจมตีของกองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับ แม้จะแพ้สงครามนะครับ แต่ก็มาลงที่พี่น้องชาวบ้านนะครับ โดยไม่มีความผิดอะไรนะครับ กองทัพพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับ มีการใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มบ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านอย่างต่อเนื่องนะครับ ในพื้นที่รัฐต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่รัฐกะยา ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยง และในพื้นที่เขตภูมิภาคนะครับ มีการข่มเหงรังแกพี่น้องชาวบ้านอย่างต่อตั้งแต่กองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายเข้ามายึดอำนาจนะครับ ถึงวันนี้นะครับทำให้พี่น้องประชาชนในประเทศพม่านะครับ หลายพื้นที่หลายรัฐนะครับต้องอพยพหนีภัยสงครามนะครับ พี่น้องประชาชนไม่มีบ้านเรือนที่จะอยู่นะครับ วันนี้นะครับหลายแสนคนนะครับที่พี่น้องทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับ ต้องอพยพ หนีภัยสงครามนะครับ ไม่มีบ้านอยู่นะครับทำให้พี่น้องทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับ ประสบปัญหาเรื่อง การทำมาหากินและบ้านเรือนก็ไม่มีให้อยู่นะครับ วันนี้ทำให้ต้องเป็นผู้อพยพหนีภัยสงครามนะครับ ไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยและอยู่ในป่าอยู่ในภูเขานะครับ ก็ยังมีอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ จากปฏิบัติการยิงปืนใหญ่ถล่มของกองทัพพม่าหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับ พี่น้องครับ เรามาดูข่าวต่อไปนะครับ มาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐฉานกันบ้างนะครับ วันนี้นะครับ ทางกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน RCSS นะครับ ได้เสริมกำลังและได้เคลื่อนย้ายกำลังพลนะครับ ในพื้นที่รัฐฉานภาคตะวันตกและในพื้นที่รัฐฉานภาคใต้ครับ ในพื้นที่รัฐฉานนะครับ ไม่มีการปะทะกันแต่อย่างใดนะครับ วันนี้สถานการณ์ก็ยังปกตินะครับ หลังจากที่กองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน RCSS นะครับ ได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือและรัฐฉานภาคกลางกันหมดนะครับ วันนี้มาอยู่ทางรัฐฉานภาคตะวันตก รัฐฉานภาคใต้และรัฐฉานภาคตะวันออกครับ ทำให้กองทัพสภากอบกู้รัฐฉานวันนี้นะครับ ได้เคลื่อนย้ายกำลังพลนะครับ เป็นจำนวนมากเช่นกันนะครับ เตรียมพร้อมเพื่อที่จะสู้รบกับกองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ และกองทัพพันธมิตรชานเหนือนะครับ ที่เข้ามารุกรานกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้นะครับ กองทัพสภากอบกู้รัฐฉานนะครับ ก็ได้เคลื่อนย้ายกำลังพลหลายพื้นที่นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เข้าโจมตีกองทัพพม่าและกองทัพพันธมิตรฉานเหนือแต่อย่างใดนะครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ ของกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานในพื้นที่รัฐฉานภาคตะวันตกครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ